มาอาบน้ำมนต์เพื่อรับโชคสะเดาะเคราะห์ขนลุกขลังอยู่นะ หลายคนที่เข้ามาเขากลับไปเขาเฮงเขาปังคุณยายนี่ก็อยากเฮงอยากปัง กลับไปครั้งนี้ยายอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ชมพิศราพรกนิษฐวงศ์มาอาบน้ำมนต์เพื่อรับโชคสะเดาะเคราะห์ชำระล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลายแหละที่เราเคยเจอที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยอยากให้มันหลุดพ้นหลุดหายที่นี่มีการสวดยาวกว่าที่อื่น แล้วก็ขนลุกขลังอยู่นะ ก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มยินดีช่างโชคดีขนาดมาทีหลังได้นั่งที่เสื่อเข้าแถวไปยังได้รถกับพระอาจารย์ช้าง เพราะว่าเห็นหลายคนที่เข้ามาเขากลับไปเขาเฮงเขาปัง คุณยายนี่ก็อยากเฮงอยากปัง กลับไปครั้งนี้ยายอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ขอให้จงเชื่อมั่นแล้วก็ขอเรียนเชิญมาที่นี่ รับรองไม่ผิดหวังที่วัดดอนใหญ่ของเรา
นี่คือพิธีอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลที่มีผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมกันในทุกครั้งมากกว่า 3,000 คน ด้วยพิธีกรรมที่สมบูรณ์เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์กว่า 2 ชั่วโมงเต็มตามคติความเชื่อโบราณทำพิธีขอขมากรรมถอนคำบนบานศาลกล่าวคำสาปแช่งและพิธีแช่งโฉนดที่ดินจุดเทียนเสริมดวงสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตามความเชื่อพิธีอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลตำนานน้ำมนต์บาทเดียวที่ผู้ร่วมพิธีจะได้รดน้ำมนต์ปลุกเสกจากบาตรน้ำมนต์ของตัวเองร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ที่เข้มขลังพิธีใหญ่ณวัดดอนใหญ่วันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 เริ่มพิธีบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลสายมูตัวจริงต้องไม่พลาด